สวัสดีค่ะ สถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และหน่วยขึ้นตรง สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลของหน่วยเข้าร่วมกิจกรรม ในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยมีกิจกรรมดังนี้ พิธีเจริญพระพุทธมนต์ และทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ถวายเป็นพระราชกุศล พิธีวางพวงมาลา และกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ และร่วมบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หรือวันนวมินทรมหาราช 13 ตุลาคม 2568 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ณ เขตพื้นที่รับผิดชอบของแต่ละหน่วย และนี่ก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จบข่าว อานีลา เจ๊แฮ อ่าน